ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย แฟรนไชส์ขายดี อายเลเวล สถาบันเสริมทักษะคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ หลักสูตรระดับโลก แบรนด์การศึกษาอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี ยี่สิบเอ็ด ปีติดต่อกัน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล จนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น แฟรนไชส์ที่ตอบโจทย์การศึกษาสมัยใหม่ เรียนด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง และสนุกในการแก้ไขปัญหา เป็นเลิศทางด้านคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ เป็นผู้นำด้านหลักสูตร Critical Thinking ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น หนึ่งแสน บาท สนใจโทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า สี่ เจ็ด ห้า เก้า แปด สิบ เรื่องจริงที่คุณไม่รู้ ลีคุนฮี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลีคุนฮี ประธานบริษัทซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ เสียชีวิตอย่างสงบด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปี ที่โรงพยาบาลในกรุงโซล หลังจากที่เข้ารับการรักษาโรคหัวใจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากการเสียชีวิต ฟลอปประเมินว่า ลีคุนฮี มีสินทรัพย์กว่า หกแสนห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท ซึ่งในวันนี้เขาได้เป็นตำนานผู้พลิกแบรนด์ซัมซุงจากในท้องถิ่นเล็กๆ จนผงาดขึ้นมาเป็นแถวหน้าของวงการอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์โลก จนกลายเป็นคู่ปรับตลอดกาลของ Apple วันนี้เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter จะมานำเสนอ สิบ เรื่องจริงที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับลีคุนฮีว่าเป็นใครมาติดตามกันเลยค่ะ หนึ่ง เป็นทายาทผู้ก่อตั้งซัมซุง ลีคุนฮีเป็นบุตรชายคนที่สามของลีบยองชอน ผู้ก่อตั้งซัมซุง และได้เริ่มเข้ามามีบทบาทการบริหารธุรกิจของซัมซุง หลังจากที่คุณพ่อเขาได้จากโลกนี้ไป เขาเกิดเมื่อวันที่ เก้า มกราคม คริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่สอง มีสินทรัพย์กว่า สิบสองจุดสาม พันล้านเหรียญสหรัฐ และได้รับการจัดอันดับที่ สี่สิบเอ็ด และเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลต่อโลกในปี สองพันสิบสาม โดยนิตยสารฟอร์บและยังดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกของคณะกรรมการโอลิมปิกสากล เขามีความสามารถพูดได้ สาม ภาษา คือเกาหลี อังกฤษ และภาษาญี่ปุ่น โดยในช่วงแรกของการทำธุรกิจนั้น ซัมซุงได้เน้นไปที่การส่งออกสินค้า แปรรูปอาหาร และสิ่งทอ ซัมซุงเริ่มเข้ามาในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในปลายปี คศหนึ่งเก้าหกศูนย์ สอง ชอบอยู่เบื้องหลังอย่างมีพลัง ลีคุนฮีเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยนำเสนอตัวเองมากนัก เมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์ของ Apple อาจจะเพราะวัฒนธรรมของเอเชียที่เน้นการเก็บงำประกายความสามารถ แต่ดำเนินขับเคลื่อนธุรกิจอยู่เบื้องหลังเงียบๆอย่างมีพลัง ดังนั้นน้อยคนที่จะรู้ว่าซัมซุงถูกบริหารและกำหนดทิศทางโดยคุณลีคุนฮีนั่นเอง สาม วิสัยทัศน์ไม่หยุดอยู่กับความสำเร็จ สิ่งที่เป็นความสามารถที่น่ายกย่องของลีคุนฮีอีกอย่างก็คือวิสัยทัศน์และการไม่ยอมหยุดยั้งอยู่กับความสำเร็จ ซึ่งเห็นได้จากความก้าวหน้าของแบรนด์ซัมซุงในแต่ละช่วงเวลาที่มีสินค้าคุณภาพออกมาเรื่อยๆ และดีขึ้นในทุกปี จากการค้นคว้าและพัฒนาของทีมงานออกแบบและวิศวกรฝ่ายผลิตที่เขายอมลงทุนในส่วนนี้เพื่อพัฒนาสินค้าให้ดีขึ้น สี่ สินค้าไม่มีคุณภาพสั่งเผาหมด มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่ง ลีคุนฮีได้เดินทางไปสำรวจตลาดที่สหรัฐอเมริกา เขาพบว่าสินค้าของเขานั้นถูกวางจำหน่ายในสภาพ low grade จึงคิดรูปแบบการปฏิวัติแบรนด์ครั้งใหญ่โดยการเผาสินค้าที่ดูไม่มีคุณภาพ โดยให้พนักงานในบริษัทช่วยกันรวบรวมโทรศัพท์และเครื่องแฟกซ์ประมาณ หนึ่งแสน แสนห้าหมื่น เครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานคุณภาพมากองสุมรวมกันและสั่งเผาทิ้งให้หมด ห้า ผลิตสินค้าที่จำเป็นต่อมนุษย์ซัมซุงเกิดวิกฤตการเงินครั้งใหญ่ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ในขณะนั้นซัมซุงเองไม่ได้ขายเพียงมือถืออย่างเดียวมีทั้งโทรทัศน์เครื่องปรับอากาศอีกจึงต้องคิดว่าจะทำธุรกิจอะไรต่อไปดีเพื่อเอาดีทางด้านนั้นไปเลยเขาได้เล็งเห็นว่ามือถือกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดของมนุษย์นับจากนั้นเป็นต้นมา Lee Kun Hee จึงหันมาเน้นธุรกิจด้านนี้มากขึ้นโดยพัฒนาทั้งคุณภาพและเทคโนโลยีเพื่อก้าวให้ทันคู่แข่งอย่าง แอปเปิล หก เปลี่ยนเพื่อก้าวสู่แบรนด์ระดับโลกในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม Lee Kun Hee ตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางธุรกิจอีกครั้งโดยเน้นที่ฝีมือและคุณภาพให้มากยิ่งขึ้นไปอีกพนักงานคนไหนฝีมือไม่ดีส่งกลับบ้านให้หมดเพื่อผลักดันให้ซัมซุงเป็นแบรนด์ระดับโลกให้ได้โดยเขาคัดเลือกหนุ่มสาวในบริษัทที่มีหน้าตาดูดีจำนวน สี่พันเจ็ดร้อย คนและขนานนามให้กลุ่มคนเหล่านี้ว่า Regional Specialist เพื่อส่งให้ไปอาศัยในต่างประเทศทั้งหมด แปดสิบ ประเทศเป็นเวลา สิบห้า เดือนเสมือนถูกส่งไปอยู่ค่ายพนักงานเหล่านั้นจะถูกฝึกทางด้านภาษาวัฒนธรรมและประเพณีของแต่ละประเทศเพื่อไปซึมซับวิถีชีวิตของคนในแต่ละประเทศไปสร้าง connection แล้วทำรายงานกลับมาที่เกาหลีใต้ เจ็ด ปี สองพันสิบสอง นำพาซัมซุงแซงหน้า แอปเปิล หลังจากที่ Lee Kun Hee ได้ส่งพนักงานหนุ่มสาวหน้าตาดีไปเรียนต่างประเทศโดยเขามองเห็นประโยชน์ว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะมีความเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคในแต่ละประเทศมากขึ้นจึงทำให้ซัมซุงสามารถเจาะตลาดได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองใช้เวลาเพียง สิบ ปีแบรนด์ซัมซุงจึงก้าวขึ้นมาเป็นแบรนด์ที่ทรงพลังที่สุดในตลาดโลกได้ตามที่เขาได้ตั้งเป้าเอาไว้ด้วยส่วนแบ่งตลาด ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มียอดขาย เก้าสิบแปด ล้านเครื่องใน เก้า เดือนแรกของปี สองพันสิบสอง นำหน้าแบรนด์นิยมเจ้าดังอย่าง Apple ไปอย่างขาดลอย แปด ใช้คำดูถูกเป็นแรงผลักดันให้ประสบความสำเร็จแม้ซัมซุงจะเป็นแบรนด์ที่หลายคนมองว่าชอบลอกเลียนแบบ Apple แต่ Lee Kun Hee ไม่ย่อท้อต่อคำสบประมาทใดๆทั้งสิ้นเขามุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อไปเพื่อให้แบรนด์ซัมซุงเป็นที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้มากที่สุดซึ่งรุ่นโน้ตของซัมซุงถือเป็นรุ่นที่เป็นจุดขายของแบรนด์โดยดีไซน์ที่หรูหราและราคาที่จับต้องได้แม้ว่าจะขึ้นมาเป็นแบรนด์ติดอันดับโลกได้ตามเป้าหมายแล้วนั้นซัมซุงยังคงเดินหน้าพัฒนาเพื่อรักษาตำแหน่งผู้นำทางด้านสมาร์ทโฟนต่อไปอย่างต่อเนื่อง เก้า เปลี่ยนแปลงทุกอย่างยกเว้นลูกและภรรยา Lee Kun Hee ยังได้เปลี่ยนเรื่องปฏิวัติเวลาการทำงานใหม่โดยเริ่มเวลาทำงานให้เร็วขึ้นและเลิกไวโดยเริ่ม เจ็ดโมงเช้าเลิก สี่โมงเย็นซึ่งภายใต้ปรัชญาการปรับเวลาให้เร็วขึ้นนี้เป็นเสมือนการตบหน้าพนักงานให้ตระหนักถึงการที่บริษัทต้องเปลี่ยนแปลงหากไม่ต้องการให้บริษัทเจ๊งและ Lee Kun Hee ยังตระหนักอีกว่าถ้าพนักงานมีเวลาเลิกงานที่เร็วขึ้นบ่ายสี่โมงเย็นพนักงานจะมีเวลาไปเรียนภาษาออกกำลังกายหรืออยู่กับครอบครัวมากขึ้นเพราะมีเวลาในการไปพัฒนาตัวเองด้านอื่นๆเพราะ Lee Kun Hee เชื่อว่าในอนาคตผู้เชี่ยวชาญจะมีความรู้ด้านเดียวไม่เพียงพอเพราะในอนาคตต้องเชี่ยวชาญด้านอื่นด้วยจนในที่สุดเขาก็สามารถนำพาซัมซุงก้าวผ่านช่วงเวลาของการเปลี่ยนเทคโนโลยีจากอนาล็อกมาสู่ระบบดิจิทัลโดยไม่โดนคลื่นของความเปลี่ยนแปลงกลืนกินไปเสียก่อนซัมซุงได้เปลี่ยนตัวเองก่อนที่จะโดนเปลี่ยนหรือบังคับให้เปลี่ยน สิบ ไม่ยึดติดกรอบ กล้าเปิดรับสิ่งใหม่ๆ Lee Kun Hee เป็นผู้นำซัมซุงที่มีความใจกว้างในการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ทั้งจากผู้บริหารและพนักงาน ลดขั้นตอนต่างๆ ที่ทำให้การตัดสินใจล่าช้าออกไป นอกจากนี้เขายังไม่ปิดกั้นตัวเอง แต่กลับส่งพนักงานชาวเกาหลีไปทำงานที่สาขาต่างประเทศ และรับชาวต่างประเทศมาทำงานในบริษัทที่เกาหลีใต้ เพื่อเป็นการผนวกมุมมองจากบุคคลสองกลุ่มเข้าด้วยกัน นับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของผู้นำที่ไม่ยึดติดกับกรอบหรือความคิดของตัวเอง แต่เชื่อในพลังของทีม และเชื่อในมันสมองของคนที่มีความเก่งกาจจนสามารถพัฒนาและนำพาซัมซุงก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในผู้นำด้าน smart device และ Consumer Electronics ได้อย่างมั่นคง หาก Lee Kun Hee ไม่เดินทางสำรวจสินค้าในสหรัฐอเมริกาในครั้งนั้น เชื่อว่าซัมซุงคงไม่มายืนอยู่ในจุดนี้อย่างถึงทุกวันนี้ เขากล้าที่จะทำลายสินค้าที่ไม่มีคุณภาพของตัวเอง เพื่อเป็นการพัฒนาให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิม และกล้าที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง เพื่อให้สินค้าตอบโจทย์ผู้บริโภค แล้วผู้ประกอบการไทยกล้าที่จะทำแบบคุณ Lee Kun Hee ได้หรือเปล่า หากไม่ยึดติดกับกรอบเดิมๆ คุณก็อาจจะเจอกับสิ่งที่ดีกว่าก็ได้ค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ